สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ ชาวมิราเคิลสุข สดชื่น สมหวัง เปี่ยมพลังคือเราค่ะ วันนี้เจี๊ยบมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ทำไมคนเราต้องมีความฝัน มีความหวัง มีเป้าหมาย ใช่ค่ะ เพราะความฝัน ความหวัง เป้าหมายคือขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จนะคะ คนเราคุณกล้าแค่ไหนที่จะตั้งความฝันของคุณให้ใหญ่มากพอ คุณกล้าแค่ไหนที่จะฝันว่าคุณจะเป็นอะไรที่คุณอยากเป็น ขอให้คุณกล้าที่จะฝันที่จะหวังนะคะ แล้วสิ่งต่างๆมันจะเกิดขึ้นอย่างที่คุณหวังอย่างที่คุณฝันค่ะ ในตัวเรามีพลังแฝงที่มีพลังมากมาย มียักษ์ตัวใหญ่ที่นอนหลับอยู่ ปลุกเขาออกมาใช้นะคะ แล้วเขาจะนำเราสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่เราหวังไว้ที่เราฝันไว้ You got to think high to rise. คุณต้องกล้าพอที่จะก้าวขึ้นสู่ที่สูง You got to be in yourself before you win the prize. คุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองก่อนที่คุณจะชนะรางวัลต่างๆได้ ค่ะ คนเราชีวิตที่ปราศจากความฝัน ก็เหมือนเรือที่ปราศจากหางเสือที่ไม่รู้ว่าจะมีจุดจบที่ตรงไหน ปลายทางของเราอยู่ที่ตรงไหน เหมือนกันกับชีวิตเจี๊ยบ เมื่อสิบปีที่แล้วเจี๊ยบเริ่มต้นจากการเป็นเป็นหนี้เริ่มต้นจากการติดลบ ด้วยพลังหัวใจและสองมือบวกกับความฝันอันยิ่งใหญ่ของเจี๊ยบ วันนี้เจี๊ยบมีร้านสตูดิโอที่สามารถทำเงินได้มากมาย มีลูกค้าดีๆเข้ามามากมาย แต่เจี๊ยบไม่หยุดที่จะฝันค่ะ ความฝันของเจี๊ยบยังเดินต่อไป ความฝันของเจี๊ยบยิ่งใหญ่มากพอ ใหญ่มากพอที่วันหนึ่งความสำเร็จของเจี๊ยบจะเป็นพยานให้ผู้คนมากมาย ที่จะกล้าฝันว่าเมื่อเรากล้าที่จะฝันความสำเร็จจะนำมา วางเป็นเค้กก้อนใหญ่ให้เราได้ชื่นชม ให้เราได้มีความสุข อย่าลืมนะคะ เรามีพลังที่มีมากมายมหาศาลแฝงอยู่ในตัวเรา ดึงเขาออกมาใช้ ปลุกเขาให้ตื่นค่ะ แล้วเราจะเจอกันที่ความสำเร็จนะคะ กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะหวัง และกล้าที่จะทำมันค่ะ โชคดีวันอาทิตย์ค่ะ สวัสดีค่ะ